หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง มาเลย บ่าวสิทธิ์กินได้แล้วพี่น้อง มา ร่วมกันมาพี่น้อง ส้มตำไข่เค็มพี่น้อง แล้วก็ยำกุ้งสดพี่น้อง ใส่หมูกัน แล้วก็หมูย่างพี่น้อง แล้วก็ยำไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง เท่านี้ก็ได้แล้วพี่น้อง มา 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 มาพี่น้องมา จัดกันเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาพี่น้องมา หัวกำกำ
กินไปเลยยาว
ๆ อร่อย ไปซื้อของเพื่อนมาพี่น้อง หัวกำกำกันนะ ยำกุ้งสดพี่น้อง
หัวนะ
ครับ อยู่จังหวัดไหนมั่งพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยกับบ่าวสิทธิ์ได้พี่น้อง คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง หอมความ ยำไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง โอ้ย ยำไข่เยี่ยวม้าอร่อยไหม กินได้สามสี่คนพี่น้อง แรงพี่น้อง รสชาติดีของเขาพี่น้อง หรอยพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ขอตัวไปกินก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่งเขาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหนมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้องรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง